ครับพี่น้องสวัสดีครับผม วันนี้ก็เฮาก็สิมา พาเบิง พาชมไอ้ การวางน้ำหยดครับ นี่ก็ นี่นะครับ ที่ว่าเป็นวาล์วปิดเปิดพวกน้ำหยดครับ เฮาก็สิเจาะรูจั่งซี้ครับนี่ เจาะรูจั่งซี้แล้วก็ใส่ตัวนี้ครับใส่วาล์วแล้วก็ใส่สายครับ แล้วก็วิ่งตามร่องเลยครับ ไปครับสิพาไปเบิ่งระบบน้ำครับบัดนี้ เฮาก็ วางแนวจั่งซี้ครับ วางแนวจั่งซี้เลยครับ ที่นี่ก็ประมาณเจ็ดไร่ครับเจ็ดไร่สองงานครับผม นี่ ถ้าน้ำดีอ้อยเฮาก็งามครับ เฮาต้องวางระบบน้ำให้ดีครับ นี่ครับ ถังพักน้ำเฮา ถ้ามีถังพักน้ำนี่สบายครับพี่น้อง เฮาก็สิ พักจั่งซี้เลยครับเดินระบบน้ำครับผม นี่เลยเดินระบบน้ำ ต่อออกจากถัง วาล์วครับ วาล์วปิดเปิดปิดตัวนี้ก็สิไปออกตัวพูนครับผม พูนครับแล้วก็สิออกเส้นนี้ ตรงยาวเลยครับ นี่ นี่ก็ท่อเข้าถังครับผม นี่ก็ซัมเมอร์ นี่ วิธีการเฮ็ดวางระบบน้ำก็บ่ยากครับ เพิ่งเรียนสายแล้วเมื่อวานอ้อยกำลังแตกครับพี่น้องนั่นนะ อ้อยกำลังโป่งหญ้าก็หลาย นี่เลยครับ ระบบน้ำ เฮาก็ น้ำขึ้นถัง ใส่ปุ๋ยเลยครับใส่ปุ๋ยบ่ยากพี่น้องเฮาก็ เอาปุ๋ยใส่ในถังเลย พอปุ๋ยใส่ในถังปุ๊บ มันสิได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาครับ สบายครับเฮาบ่ต้องไปเรียนใส่ปุ๋ยเลยครับพี่น้อง สบายสบายไปเลย เพราะว่าระบบน้ำเฮาวางไว้เบิดแล้วครับ นี่แหละครับ สุดยอด ขอบคุณครับ